สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะฮะพบผมครั้งใน Xdoc กับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV ซึ่งพี่ก็จะเอาคอนเทนต์ดีๆที่น่าสนใจเนี่ยมาให้ดูกันนะ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือจัดอันดับอาชีพต่างๆของ hero ใน ROV เรามาดูกันเลยนะว่า hero แต่ละตัวเนี่ยมีอาชีพอะไรกันบ้าง และอาชีพไหนจะเป็นอาชีพสุดฮิตเป็นกันเยอะเหลือเกินนะที่อาร์เซนอลแห่งนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยเงินก็ฝืดธุรกิจทำอะไรก็แบบติดขัดไปหมดนะฮะพอพี่เนี่ยเข้าไปดูเฟซใช่ไหมมันก็จะมีหัวข้อแบบอาชีพยอดฮิตประจำปี 2020 อะไรอย่างนี้นะก็เลยเป็นการยูเรกาคอนเทนต์จัดอันดับอาชีพยอดฮิตใน ROV กันนะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่พี่ได้มาเนี่ยเป็นข้อมูลที่พี่รู้นะแล้วก็บวกความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปนะครับดังนั้นถ้าหากใครเห็นแล้วเอ้ยมันน่าจะอาชีพอื่นอะไรแบบนี้ก็สามารถพิมพ์มาคุยกันได้ด้านล่างนะครับไปครับเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 6 อาชีพค้าขายอาชีพนี้นะครับทุกคนต้องรู้จักนะสำหรับอาชีพค้าขายนะเพราะเป็นหนึ่งในอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ ซึ่งในยุคสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีเงินเป็นตัวกลางการแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยเราก็ได้ใช้ของแลกของมาก่อนนะฮะซึ่ง hero ที่มีอาชีพนี้นะครับใน ROV นะเท่าที่พี่รวบรวมมาเนี่ยคนแรกก็คือฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับเขาเนี่ยถือว่าเป็นนักธุรกิจรายใหญ่นะครับที่มีบทบาทต่อการเมืองของอาณาจักรนอร์แมนด้วยนะครับซึ่งจากเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าแอสตริดนะครับดัชเชสแห่งนอร์แมนที่มีตระกูลโรสซึ่งเป็นตระกูลเก่าแก่ของนอร์แมนเนี่ยต้องใช้เงินของพ่อค้าที่ชื่อว่าฟลอเรนติโน ดังนั้นก็ต้องเรียกเขาว่าเป็นนักธุรกิจรายใหญ่นะครับรวยสุดๆ ซึ่งจากเนื้อเรื่องของเขาเราได้รู้หลายอย่างเลย นอกจากสิ่งที่พี่เล่าให้ฟังนะนิสัยของเขาเนี่ยชอบจัดงานหรูหราถ้าไม่ใช่พ่อค้าไม่ทำธุรกิจก็ไม่ได้รวยขนาดนี้นะซึ่งธุรกิจของเขาเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะที่น้องๆบอกนอกจากน้ำหอมมีอย่างอื่นด้วยนะและคนต่อมาคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะนั่นก็คือมอเรนตาแก่มอเรนคนนี้นะครับพี่ถือว่าเขาเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์นะฮะแล้วก็จากเนื้อเรื่องของเขากับสลิมเนี่ยเราได้รู้กันแล้วว่าสองคนนี้ไป co กันแล้วมีการขายอาวุธรวยเละนะซึ่งมอเรนนอกจากตาแก่คนนี้จะเป็นนักประดิษฐ์นะครับเขาขายของด้วยแถมยังมีเงินมากพอที่แบบจะเอาเด็กฝึกงานมาฝึกนะครับเช่นเซริก้าน้องแม็กน้องวิสนะฮะและตัวต่อมานะครับเจ้ากระต่ายเจ้าเล่ห์สลิมซึ่งตัวนี้แหละเป็น signature ของพ่อค้าเลยนะครับเพราะว่าในประวัติของเขาเนี่ยบอกชัดเจนว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อค้าหน้าเลือดทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมดและจากเนื้อเรื่องเสริมของคริสสิกนะจะเห็นได้ว่าภารกิจที่เขาไปทำร่วมคริสสิกและคิวกอนเนี่ยเกือบทำให้เขาเนี่ยโดนอบิสนะครับทำร้ายเข้าไปโอ้โหด้วยความหน้าเงินไงแล้วดูหน้าดูอะไรของสลิมนะครับทำให้เรารู้สึกไอ้เจ้านี่เนี่ยโกงแน่นอนเลยดูหน้าตานะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยเขาจะพูดว่า you can totally trust me เห็นไหมเขาบอกว่าเจ้าเชื่อใจข้าได้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเชื่อใจได้หรือเปล่า และคนสุดท้ายของพ่อค้านะก็คือเซริก้าซึ่งเซริก้าเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลน้อยหน่อยนะแต่ว่าพี่เนี่ยวิเคราะห์ได้ว่าตอนแรกเธอเป็นเด็กฝึกงานกับมอเรนเนี่ยแม่ส่งมาแล้วสักพักเธอไปอยู่กับแฟนหนีออกไปแล้วสักพักรู้ตัวไม่รอดไงเลยกลับมาที่มิลด้าใหม่นะครับแต่กลับมาครั้งนี้เนี่ยเธอไม่ได้ไปพึ่งมอเรนนะเธอก็แบบประดิษฐ์ของกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกขายไปอะไรแบบนี้โดยที่มีน้องแม็กช่วยก็ถือว่าเป็นพ่อค้านะอันดับที่ 5 อาชีพถัดไปนั่นก็คือนักบ วชโอ้โหพี่คิดว่าถ้าสมมติพูดถึงนักบวชเนี่ยใครๆก็ต้องเคยเห็นนะเป็นหนึ่งในอาชีพที่เก่าแก่เหมือนกัน ซึ่งศาสนาและความเชื่อเนี่ยอยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่ในอดีตนะฮะก่อนที่เราจะรู้จักคำว่าวิทยาศาสตร์ เราก็มีศาสนาและความเชื่อพวกนี้มาก่อน ซึ่งคำว่าวิทยาศาสตร์นะง่าย ๆ เลยก็คือเป็นการทำอะไรซ้ำๆและมีการจดบันทึกว่าถ้าหากเราทำอย่างนี้ก็จะได้ผลอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการต่อยอดไปเรื่อยๆ ในทวีปอาซานอร์เนี่ยแน่นอนครับถ้าพูดถึงนักบวชเนี่ยทุกคนต้องรู้นะว่าต้องเป็นนักบวชของวิหารแห่งแสงหรือเวด้านั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้พี่ขอเท้าความนิดนึงนะจากข้อมูลที่พี่มีตอนนี้ในเนื้อเรื่องของ ROV อ่ะตอนแรกเรายังสงสัยว่าราชินีเป็นเทพหรือเปล่า แต่เท่าที่บี้มีข้อมูลมานะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเทพเจ้าเนี่ยได้ละทิ้งมนุษย์ไปนานแล้ว ซึ่งเวด้าเนี่ยเผ่าที่ปกครองก็คือเป็นมนุษย์กึ่งเทพอ่ะซึ่งจากเนื้อเรื่องของลอเรียลได้พูดไว้ว่า หลังจากที่เทพได้ละทิ้งเหมือนที่พี่ได้บอกเนี่ยลอเรียลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนของเทพเจ้านะทำให้คนเนี่ยมานับถือ ซึ่งเผ่ามนุษย์กึ่งเทพเนี่ยจริงๆมันมีน้อยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีอำนาจมากนะไม่ว่าจะเป็นราชินีอิลูเมียทูเลนและลอเรียลเนี่ยเผ่านี้เนี่ยจะมีชีวิตนิรันดร์ซึ่งต้นกำเนิดของพลังเนี่ยมาจากแสงจากดวงอาทิตย์ แต่ที่เล่าเนี่ยอันนี้ 3 คนนี้ไม่ใช่นักบวชนะ3คนนี้จะอยู่ในชนชั้นปกครอง แต่นักบวชเนี่ยหมายถึงคนที่ศรัทธาวิหารแห่งแสง ซึ่งมันมีข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยนะพี่ไปอ่านเจอมาแต่ว่าจำซอสไม่ได้ขอโทษนะ ก็คือมันจะมีบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างวิหารแห่งแสงทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอิลูเมียนะครับต้องการให้คนเนี่ยมาบูชาและศรัทธาเปรียบเหมือนเป็นศาสนาหนึ่ง ซึ่งเมื่อมีคนบูชามากพอศรัทธามากพอเนี่ยวิหารจะสามารถชักจูงผู้คนนะไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการได้ ซึ่งบอกเลยพระนางเนี่ยทำทุกวิถีทางแล้วก็สำเร็จจริงๆนะดูจากเนื้อเรื่องประวัติการก่อตั้งโรงเรียนคาราโนและสภาเวทมนต์ที่พี่เคยไปเล่าในคลิปโรงเรียนคาราโนนะก็มันเกิดจากที่วิหารนี่แหละ มีการไปชักจูงผู้คนนะว่าเฮ้ยไอฝั่งนู้นอะฝั่งขุนนางทำแบบนี้ไม่ถูก เราต้องก่อสงครามมันไม่ถูกต้องเห็นไหมแล้วเกิดสงครามขึ้นจริงๆ การชักจูงคนด้วยศาสนาในทางที่ผิดมันน่ากลัวมากเลยนะซึ่งนักบวชครับแน่นอนนะว่าใน hero ที่เป็นนักบวชเนี่ยส่วนใหญ่นะก็คือจะอยู่ที่เวด้านั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นอลิสน้องอลิสก็คือเป็น human เป็นน้องสาวของกษัตริย์เทนใช่ไหมครับที่ว่าได้ไปเป็นเทพจักรราศีราชินีอิลูเมียก็เอ็นดูด้วยนะส่วนคนที่ 2 คือกิลเดอร์กิลเดอร์ก็คือเป็นคนพื้นเพที่อาณาจักรออกค่านะเขาเนี่ยรวยมากนะทำธุรกิจใดๆ แล้วก็รู้สึกว่าอำนาจมันต้องเยอะกว่านี้ เขาเลยอัปเกรดตัวเองนะขึ้นไปที่วิหารแห่งแสง ซึ่งตอนแรกนะพี่ก็คิดว่าเขาก็น่าจะเริ่มจากการเป็นผู้ศรัทธาวิหารแห่งแสงนี่แหละ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะ และคนที่ 3 ก็คืออิกนิสอิกนิสก็คือชัดเจนว่าเป็นพ่อมดขาวนะที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเวทมนต์แล้วก็ได้ไปเข้าร่วมกับวิหารแห่งแสงนะรวมถึงจินน่าที่มีประวัติใหม่ออกมาก็ประมาณเดียวกันนะเป็นเด็กที่มีความสามารถในการเห็นอนาคตใช่ไหมครับซึ่งเมื่อราชินีอิลูเมียเนี่ยไปเห็นก็เอ้ยใช่แล้วคนนี้นะครับต้องเอามาเป็นพวกให้ได้ แต่พระนางก็มีความขู่นะฮะบอกว่าถ้าหากไม่มาเป็นพวกก็ตายก็ต้องมาเป็นพวกนะตามนั้นนะฮะแล้วก็อีกตัวละครนึงก็คือลินดิสลินดิสเนี่ยจะไม่ใช่คนของเวด้าแต่ว่าจะเป็นคนอาฟาต้านะครับซึ่งเธอเนี่ยอยู่ในเผ่าบูชาพระจันทร์อันนี้ก็ถือว่าเป็นนักบวชอีกกลุ่มหนึ่งนะไม่ได้บูชาแสงนะบูชาพระจันทร์นะฝั่งนี้นะฮะต่อมาอันดับที่ 4 ก็คืออาชีพชนชั้นปกครองต่างๆนั่นเอ ง ซึ่งจริงๆอันนี้ถ้ามองว่าเป็นอาชีพไหมอาจจะไม่ใช่แต่พี่พูดโดยรวมก็คือคนที่แบบคล้ายๆเป็น king อ่ะหรือเป็น queen นะที่มีหน้าที่ปกครองนะฮะซึ่งแน่นอนก็จะเป็นตัว big big ของแต่ละอาณาจักรนั่นเองนะซึ่งการปกครองเนี่ยแล้วแต่สไตล์เลยไม่เหมือนกันเลยเนี่ยเรามาเริ่มกันด้วยอาเซนกาอาเซนกาก็คือเป็นแนวตัวร้ายนะที่ไปฮุบอาณาจักรเฮลิออสของมูราดนะแล้วก็ฮุบได้ด้วยนะมูราดแบบหนีหัวซุกหัวซุนมาขอความช่วยเหลือใดๆนะฮะอาเซนกาเป็นตัวที่อยู่นอกวงโคจรมากๆเพราะว่าเขาไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวอื่นเท่าไหร่นะต่อมาก็คือกษัตริย์เทนอันนี้เรารู้กันเนาะว่าเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรนอร์แมนก็แบบเป็นผู้นำที่เกรียงไกรขึ้นมาจากแบบปุถุชนขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วก็มีแอสทริดนะซึ่งจะเป็นผู้ที่จะเป็นราชินีของอาณาจักรนอร์แมนในอนาคตพี่ก็ถือว่าอยู่ในชนชั้นปกครองเหมือนกันเป็น king เป็น queen ไปนะฮะคนต่อมาก็คือมอทอสอันนี้เราก็รู้กันว่าเขาเป็น king ของอาณาจักรออกคานะจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยก็แบบเห็นกันมากมายนะซึ่งทำให้เรารู้ว่าช่วงอายุของเทนกับมอทอสเนี่ยจะต่างกันคือเทนเนี่ยจะเป็นกษัตริย์ที่แบบมีอายุสักนิดนึงแล้วนะสัก30อะไรแบบนี้แต่มอทอสเนี่ยออกแนววัยรุ่นนะและต่อมานะเราไปที่อาณาจักรอาฟาต้ากันบ้างก็คือเทวนาสนั่นเองนะพระนางคือราชินีเอลฟ์นะที่ปกครองอาณาจักรอาฟาต้าและพระนางยังเป็นคนที่ใช้ศรเดียวนะกำจัดวอร์คาร์เจ้าแห่งศาสตร์มืดในสงครามครั้งแรกอีกด้วยซึ่งผมรู้สึกว่าเทวนาเนี่ยเป็นราชินีที่แบบเก่งแล้วก็ใจดีด้วยนะเพราะว่าจากเนื้อเรื่องเสริมของเอรันดอร์ที่เอรันดอร์แบบไปทำความชิบหายอะไรมากมายพระนางแค่สั่งขังผมว่าเอรันดอร์ถ้าเขาไปอยู่ในฝั่งแบบวิหารแห่งแสงหรือล็อกไฮผมว่าอาจจะตายไปแล้วนะไม่แค่ขังนะฮะแล้วต่อมาคือราชินีอิลูเมียอันนี้รู้ๆกันอยู่นะก็คือเป็นคนที่ปกครองเวด้าซึ่งพระนางเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเผด็จการความเผด็จการนี้เราก็โทษไม่ได้นะเพราะว่าคนที่ต้องมองภาพใหญ่ๆบางทีการใจดีเกินไปหรือการหย่อนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การปกครองเสีย ซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของพระนางเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าใครเห็นต่างเป็นไงตายจ้าตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหที่ผายใบปวงนะและชนชั้นปกครองเซตสุดท้ายก็คือเซตล็อกไฮซึ่งแน่นอนก็คือราชาปีศาจวอลคาร์นั่นเองนะซึ่งหลังจากที่เขากลับมาเนี่ยเราก็ได้เห็นแบบว่า Family Tree ของชนชั้นปกครองนะซึ่งวอลคาร์เนี่ยเป็นคนที่กระจายอำนาจนะกระจายไปที่ผู้นำทัพทั้ง4คนไม่ว่าจะเป็นกาลีที่ไม่มีทหารหรือว่าจะเป็นแบบแฟนก็คือมาจ้านะครับหรือว่าจะเป็นมาหลอกวีร่าคู่นี้ซึ่งถ้าถามว่าการปกครองแบบไหนมันดีกว่าพี่คิดว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างบอกไม่ได้นะว่าการปกครองคนเดียวดีกว่าหรือว่าการปกครองแบบกระจายอำนาจดีกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ขึ้นอยู่กับแต่ละที่นะต่อมาอันดับที่3นะจะเป็นกลุ่มอาชีพการศึกษาและนักวิจัยผู้คนที่อยู่ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น human นะครับเพราะว่าการศึกษานี่แหละเป็นอาวุธลับเลยแหละที่ทำให้เผ่าที่อ่อนแออย่างเราเนี่ยเทียบเคียงกับเผ่าอื่นได้หรือต่อสู้กับเผ่าอื่นได้นั่นเองนะเพราะว่าถ้าเทียบพลังกันจริงๆแล้วเผ่าปีศาจหรือกึ่งเทพเนี่ยสามารถจัดการมนุษย์ได้ด้วยพริบตาเดียวดังนั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราเนี่ยต้องพัฒนาเทคโนโลยีและเวทมนต์นะมาปกป้องเผ่าพันธุ์ตัวเองเพื่อความอยู่รอดนะเช่นถ้าเน้นไปทางสหพันธรัฐอิสระเราจะเห็นว่ามีแบบเทคโนโลยีล้ำๆมากมายแต่ว่าถ้าเป็นอาณาจักรนอร์แมนอย่างเงี้ยก็จะเป็นเวทมนต์เนาะซึ่งอาชีพเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยพี่รวมไปหมดเลยนะว่าจะเป็นนักเรียนเป็นคุณครูอะไรเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าการศึกษานี่แหละจะเป็นตัวผลักดันทำให้แบบเราเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและสะดวกขึ้นนะเอาดูง่ายๆเลยในโลกเราเนี่ยสมมุติย้อนกลับไปสักเท่าไหร่ 15 ปีก่อนอย่างเงี้ยการโทรศัพท์ข้ามประเทศคือโคตรแพงคิดเป็นนาทีเด็กๆแต่ตอนนี้พอมีอินเทอร์เน็ตนะครับทุกอย่างถูกลงมากบางอย่างก็ฟรีด้วยซ้ำเราแค่ขอ Wi-Fi ฟรีเราก็สามารถติดต่อกับคนต่างประเทศได้แล้วอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งเรากลับมามองที่เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะเราจะเห็นได้ว่าเวทมนต์มิติของดาซี่ที่เขาได้ไปค้นพบมาเนี่ยคือทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวอันตรายที่ฝั่งล็อกไฮม์กลัวเหมือนกันนะและเวทมนต์มิติของเขาเนี่ยยังอำนวยความสะดวกทำให้พันธมิตรทั้งสามนะลดระยะเวลาในการเดินทางเพื่อไปรบด้วยเห็นไหมในตอนท้ายๆแล้วที่กษัตริย์เทเนี่ยได้ส่งกองทัพของแอสตริดมาช่วยมอร์ทอสนะครับซึ่งตอนแรกเราได้เห็นว่ามอร์ทอสเนี่ยใกล้ชิบหายแล้วว่าสู้กองทัพของนาคอสไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ากองทัพของแอสตริดที่อาณาจักรนอร์แมนส่งมาเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีปืนใหญ่ผสมกับเวทมนต์นั่นหมายความว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าบวกกับเวทมนต์นับส่งผลให้กองทัพนาคอสแพ้จ้าโอ้โหโดนไปแค่นี้จบเหมือนกันนะฮะซึ่ง hero ที่มีอาชีพเกี่ยวกับกลุ่มการศึกษานะส่วนใหญ่ก็จะเป็น human นะไม่ว่าจะเป็นเหล่าคณาจารย์ทั้งหลายนะครับดีแรกดาซี่เซฟิร่าลิเลียนาเพนและเหล่านักเรียนด้วยนะครับอีชาคีราอีรันดอร์แอนเนตและก็อาตาก็คืออยู่ในอาชีพเกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็ล็อกไฮก็มีนะก็คืออาเลเซอร์และมากังก้านั่นเองซึ่งมากังก้าแหละเป็นตัวแบบการศึกษาแต่อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับความมืดใดๆอะไรแบบนี้นะฮะต่อมาอันดับที่2อาชีพนั้นก็คือไม่มี <laughs> ก็คืออาชีพตกงานหรือว่างงานนั่นเองฮะไม่มีอาชีพนะอยู่อันดับ2จ้าเทรนมานะไม่รู้โควิดหรือเปล่านะจะอธิบายยังไงก็คือตกงานนั่นแหละตกงานหรือว่าไม่ได้ทำงานอะไรนะครับซึ่งแบบจะมีเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นอาเลนอย่างเงี้ยคาเฟนี่เอซุ มูราดยีนาโอเมก้าฉีร็อกซี่เรียวมะวิสอารัมชักหน้าคิวกอดคิกซี่เฟนิกอะไรแบบนี้ซึ่งเฟนิกเป็นโจรพี่ก็ถือว่าว่างงานแล้วกันเนาะเห็นซึ่งแต่ละคนเนี่ยสังเกตได้ว่าจะอยู่ในกลุ่ม human <laughs> แล้วก็อยู่ในป่าใช่ไหมพวกหลังๆเนี่ยอยู่ในป่าชิวๆและบางคนก็ไม่ปรากฏในแผนที่นะเช่นฉีล็อกซี่เรียวมะอย่างเงี้ยจะบอกยังไงเดียก็คือตกงานหรือไม่มีงานทำนั่นแหละซึ่งที่พี่จัดให้พวกนี้อยู่ในกลุ่มนี้เพราะว่าคือจากเนื้อเรื่องหรือเนื้อเรื่องเสริมเท่าที่พี่รู้นะอันนี้เท่าที่พี่รู้นะก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันแน่ดูเฉยๆอ่ะดูแบบชิวอ่ะอยู่เฉยๆอาเลนก็แบบเพิ่งโดนถีบจากชาโดว์แฮนด์มาแล้วตามหาความทรงจำเห็นไหมชักหน้าก็ถือว่าว่างงานไหมก็แบบโดนจับอยู่อะไรแบบนี้คิวกอดก็อยู่ในทะเลไม่น่าจะทำงานเนาะคิกซี่ก็อยู่ในป่าเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะว่างงานซึ่งคำจำกัดความของงานมันก็ยากแต่เท่าที่พี่แบบคิดจาก common sense คืองานมันเป็นอะไรที่ทำประจำหรือเป็นหน้าที่อะไรเงี้ยและสุดท้ายอันดับที่1อาชีพของ hero ที่มีมากที่สุดใน ROV นั่นก็คือทหารและนักรบนั่นเองวู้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 ซึ่งอาชีพนี้บอกเลยว่า hero เกือบ 50% ของเกมนะครับอยู่ใน field อาชีพนี้ทั้งหมดเนื่องจากอาณาจักรนี้นะพี่คิดว่าคล้ายๆมันกลับไปในยุคที่ต้องทำสงครามเพื่อแย่งชิงพื้นที่หรือประชาชนอะไรแบบนี้นะซึ่งจากเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับชนวนทุกอย่างที่ทำให้เกิดสงครามที่คุกรุ่นอยู่ตอนนี้นะครับมันเริ่มมาจากวิหารแห่งแสงฮะคือวอลคาร์เนี่ยหรือแองเจิลนะฮะชนเผ่ากึ่งเทพที่รู้สึกว่า ทางของแสงเนี่ยมันไม่ใช่แล้วก็มันไม่อิสระนะฮะดังนั้นด้วยความฉลาดหลักแหลมของเขาเนี่ยทำให้เขาไปค้นพบศิลาดำนะฮะซึ่งศิลาดำเนี่ยเขาก็ดันไปไขความลับและดึงพลังความมืดนั้นมาใช้ ซึ่งจริงๆอ่ะมันจะมี detail เยอะกว่านี้แต่โดยสรุปก็คือหลังจากที่วอลคาร์ดค้นพบพลังความมืดครับเขาก็เลยทำให้เกิดเผ่าอบิสหรือเผ่าปีศาจเนี่ยแล้วก็ทำสงครามกันมาเรื่อยมา ซึ่งเขาและราชินีอิลูเมียเนี่ยถือเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งกันเลยนะฮะสงครามของเผ่าเทพและเผ่าปีศาจได้ลุกลามไปทั่วทั้งทวีปนะครับแต่เทวนาสครับราชินีเอลฟ์ของอาณาจักรอาฟาต้าเนี่ยได้ใช้ศรเดียวหยุดราชาปีศาจไว้ได้นะทำให้ฝ่ายอบิสหรือล็อกไฮเนี่ยแตกพ่ายไป ซึ่งหลังจากนั้นนะก็เกิดการรวมตัวของพันธมิตรทั้ง3นะเพื่อต่อสู้กับอบิสหรือล็อกไฮแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับมันก็ตัดมาที่เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะก็คือฮายาเตะเนี่ยนินจาแห่งเกาะหมอกได้ร่วมมือกับมักกังก้าบุกหอคอยมังกร สุดท้ายโดนซีเนียลเกือบจับได้นะครับแต่ด้วยแผนอันแยบยลของมักกังก้าเนี่ยทำให้ทั้งสองได้หนีไปที่เมืองใต้ดินของอาณาจักรล็อกไฮได้สำเร็จทำให้ฮายาเตะเนี่ยได้เจอกับมาจ้าโดยบังเอิญส่งผลให้เศษเสี้ยววิญญาณของวอลคัสในตัวของมาจ้าตื่นขึ้นอีกครั้ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการคืนชีพของราชาปีศาจที่เขากลับมาทวงบัลลังก์ฮะซึ่งถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องเต็มเนี่ยมี 20 ตอนเข้าไปดูในช่องพี่ได้เลยมี playlist ไว้เรียบร้อยนะฮะบอกเลยสนุกมาก detail เยอะมากทั้งทวีปเนี่ยคลุกกลุ่นไปด้วยสงครามตลอดเวลาแบบนี้นะครับอาชีพที่ popular ที่สุดในนี้แน่นอนต้องเป็นทหารนะฮะจะทำให้เราเห็นว่าในแต่ละเผ่าทั้ง 4 เผ่าเนี่ยจะมีตัวละครที่เป็นนักรบหรือเป็นทหารเนี่ยอยู่เป็นหลักนะเพื่อต่อสู้และปกป้องเผ่าพันธุ์และดินแดนของตัวเองนั่นเองพี่แยกเป็นเผ่าอันนี้ขอกล่าวแบบคร่าวๆนะก็คือเช่นเวด้านะก็จะมีลูอี้ลาวิลซาต้านะครับเอนโซซีเนียลยอนและเผ่าที่ 2 คืออาฟาต้านะก็จะประกอบไปด้วยบาวดัมเครสคริสซิกนะครับลัมเบอร์เพนาทีมี่โทโลอิฟเน็ตซิลซูก้าเห็นไหมอันนี้แยกง่ายเพราะว่ามีราชินีเทวนาถปกครองคนเดียวที่เหลือก็คือแบบเป็นนักรบกันหมดนะซึ่งบางคนเหมือนบาวดัมเป็นองครักษ์ที่ราชินีไว้ใจนะครับในการต่อสู้ครั้งแรกด้วยเผ่าต่อมาก็คือเผ่า human นะก็จะประกอบไปด้วยไอริซึ่งไอริจริงๆอ่ะเป็นคนของวิหารแห่งแสงเป็นคนของเวด้าเพราะว่าเกาะหมอกเนี่ยทำพันธสัญญาให้ปกป้องเวด้าแต่ว่าเธอเป็น human พี่ก็เลยจัดตรงนี้นะครับนอกจากนั้นยังมีบัตเตอร์ฟลายโอมานะครับลาร์ดลิกเตอร์แวนเวเรสไวโอเลตซานิตแม็กเห็นไหมและสุดท้ายคือเผ่าปีศาจหรือล็อกไฮนะซึ่งเผ่านี้เนี่ยปกครองแบบทหารที่มีการกระจายอำนาจนะสู่ผู้นำทัพทั้ง 4 คนก็คือจะมีมาล็อกนะครับวีล่ามาจ้ากาลีนะครับแต่ว่ากาลีเนี่ยไม่มีทหารนะซึ่งนักรบที่อยู่ในนี้เยอะมากบอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นอาดูอินนะครับเออร์เรลแกล็กไฮยาเตะคริสแน็กมีนานาคลอสนาทายาโอเมนเพตาสกัดทาร่าเซลฟิสซิปเห็นไหมโคตรเยอะเลยนะฮะปกครองแบบทหารต้องไปรบแล้วก็เราคิดง่ายๆนะเผ่านี้เหมือนเขาจะเป็นตัวร้ายใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ยตั้งตนเป็นศัตรูกับทุกคนดังนั้นเขาต้องสู้กับทุกเผ่าที่เหลือ3เผ่าที่เป็นพันธมิตรกันดังนั้นนักรบเยอะสุดนะเขาบอกว่าเป็นทหารแล้วรวยไม่แน่ใจนะว่ารวยจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าในล็อกไฮแน่นอนครับทุกคนเป็นทหารหมดนะครับต้องต่อสู้ ออกทัพกันหมดนั่นเองนะ อันนี้นะก็จะเป็นการจัดอันดับอาชีพสุดฮิตของ hero ใน ROV นะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะ ซึ่งอันนี้พี่เอาเกร็ดแล้วมาวิเคราะห์เนาะ แล้วก็พยายามวิเคราะห์ภาพรวมที่เราเห็น ก็จะทำให้เห็นว่ามันก็สอดคล้องเพราะว่าอาชีพนักรบหรือทหารเนี่ยจำเป็นต่อสงคราม ช่วงนี้มีสงครามก็เลยมีนักรบเยอะนั่นเองนะ แล้วเกมเราเนี่ยต่อสู้กันใช่ไหม5-5 มีการคิวมีการใดๆเกิดขึ้น ก็ต้องมีนักรบที่แข็งแกร่งนั่นเองนะ คราวหน้าต้องคอยติดตามนะว่าพี่จะเอาเนื้อหาอะไรมาขยี้หรือจัดอันดับอะไรแบบนี้กันอีกนะฮะ ถ้าหากใครมีหัวข้อที่น่าสนใจพิมพ์ไว้ได้นะ ถ้าหากทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ยพี่อาจจะมีการไปตอบเนาะ เพราะว่าบางอย่างก็ทำไม่ได้จริงๆก็มีนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าหากใครอยากเป็นเด็กในสังกัดสมัครได้ด้านล่างนะครับ วันนี้พี่ไปแล้วไปเล่นเกมก่อนเด้อ สวัสดีครับ